สำบายดีพี่น้อง พ้อกันอีกแล้วครับ คือเก่าเหมือนเดิมครับ สำหรับคลิปนี้ พักผ่อนตามบัตรจะใส่พี่น้อง กวนนี้บ่ได้ เวทีเฮาย้ายมาทางนี้ครับ พอซนทางจอดรถมื้อเช้านี่ เมื่อคืนนี้เพิ่นเฮ็ด ตัดหญ้าครับ ตัดหญ้าออก ออกแล้วติพี่นนท์ เอาคือสิเก่งปานนั้น เอานี่เด้ ห้อยคือมีห้อยแตกอยู่นี่ ฮะ นี่แม่คือมีห้อยแตกอยู่นี่ ใส่ล่ะ ผู้ใดล่ะ มันคือว่าทันได้จบอยู่นี่ นี่เอามาออกพี่น้องที่ FC แฟนคลับถามมา นี่ตัวที่สองนี่ เห็นมันแตกอยู่แสดงว่าเลี้ยงมันบ่เหมือน ไปใส่แล้ว มันไปใส่ ย้ายมาอยู่มากินทางพี้ติบัดนี้
ครับผม ย้ายแล้ว เพิ่นให้ย้ายมากิน
ครับ ออกแล้วเหรอติ ท่อนที่สองแถวตั้งคือยังเห็นแตกอยู่ข้อหนึ่งอยู่ ตัวกาดล่าง อันที่สองอะ คือเห็นแตกอยู่ข้อมัน บ่ได้เอาลงมา อยู่ชุดดี ชุดดี
ได้เอาลงมาเจียมหน้างานก็ได้
หาลางอันก็สู้ผมบ่ได้แยก
ขาตั้งเขานั่นล่ะ ขานั่งร้านน่ะ
ครับ หาลางอันก็บ่ได้แยกไว้นะ มันสิอยู่ข้างใน เดี๋ยว
แม่นๆ
มื้อรุ่นจังสิแยกไว้ แล้วก็เอาของดีเข้า
แต่ว่าแต้มได้ดีแล้ว
ครับ ได้แยกไว้แต่อันซุมที่หลังๆ มัน
โอ้ หัวหน้าแบงค์ข่อยกินข้าวแล้วพี่น้องมื้อนี้
พี่เจ้ามาหาเมื่อไหร่นี่
ใช่
ผมบอกไปหาเจ้าอยู่
ครับ
ผู้ใด
ว่าเพิ่นมาจาก
มาจากจตุรัส
เถ้าแก่ป่ายางอยู่แถวนี้แหละ
แต่โดนแล้วติ
ว่างหันนี่ครับ ตอนพ่อสิย่างมานี่ ถ้าพี่รถออกไปว่างหันนี่
มันมีส่งกันของเขาดอก
ข่อยไปเบิ่งที เฮาลงเวทีมื้ออื่น ได้ถอยข้างเข้าเด้ ถอยเข้าทางข้างเด้ เข้าหน้าตรงบ่ได้
ไปสถานที่แล้วบ่
ก็ไปมาเดี๋ยวนี้ล่ะ
โอ้ มันได้อยู่
อยู่ในสนามบาส
นั่นน่ะ
สนามบาส แต่ว่าเวทีมันอยู่ทางสนามบาส ตั้งง่าย บ่ได้ปรับฐาน แต่รถที่เข้าไปลงของนั่น เข้าได้ทั้งข้างบัดนี้ เข้าได้ฝั่งซ้ายเวทีนั่น เข้าได้คันหนึ่ง ถอยมา ฝั่งขวานี่เข้าได้สามสี่คันอยู่
ให้อยู่
แต่ว่าหน้าตรงเข้าบ่ได้
บ่เป็นหยังครับ มื้ออื่นเอา ทีให้มันแล้วกัน ทีมไป
เออ
มีเวลาอยู่แล้ว
แต่ว่าตั้งได้เลย
ไปฮอดก็ตั้งได้เลย แต่ว่าลาวเข้างานน่ะ หลังบ่าย 3 ไปพุ้นล่ะ หมอลำ เออ หมอลำเสียงอีสานเขาออก แล้วเขามีสอบ นักเรียนเขาสอบมื้ออื่น อยู่หั่น มื้ออื่นเฮากินหยัง ได้งบมา 2,000 มื้อเช้านี่
โอ้ ขอบคุณครับ ขอบคุณเอฟซี
เออ แม่น
หาแล้ว
กินหมู หมูกินแล้ว
ว่าจะได้กินหมู จะได้กินหมู
มันสิกินหมู แต่ว่าตื่นมานี่หามันบ่เห็น
ก็สิไปนี่ล่ะ ไปหาเคียงเนี่ย เพิ่นเก่าล่ะ มื้อเช้านี่ ไปซื้อนำเขาเจ้า 600 เขาเจ้าแถม 700 พุ้นล่ะ
ฟังดีนะ ซื้อ 600 แต่เขาอันส่วนแถมอะ เขาแถม 700
เป็น 1,300
เป็น 1,300
แม่น นี่เดี๋ยวมาอ่อมสู่กินนี่เป็นได้แซ่บบ่ได้เฮ็ดเองเด้มื้อนี้ นี่เดี๋ยวกับพี่บอลมาซอยกันมื้อเช้าเนี่ย กับเจ๊นนท์ซอยกัน ก็เลยนั่งไล่ต่อมื้อเช้าได้ 2,000 กว่าบาทถึง
ขอบคุณเอฟซี ขอบคุณเอฟซี
เออ พี่น้องก็สนับสนุนดีดี มาที่นี่ได้หม่องนอนดีแล้วที่บัดเห็นว่ามื้อแลงนอนนี่ติ
ครับ
เออ มื้อวานเพิ่นมีงานอยู่นี่
ครับผม เพิ่นนี่ตัดหญ้า เพิ่นทำความสะอาดฟังนั้น
มื้อวานเพิ่นมีงานขาวดำตัวเพิ่นทันได้เก็บดูกไปบุ ติ โอ้ เพิ่นเฮ็ดบุญพร้อมมื้อนี้ เพิ่นก็เฮ็ดง่ายๆ ตัวบ้านก็ได้จัดงาน บ่มีเสียงพลุเสียงกระโพกเด้อ เพิ่นบ่ได้นั่น เสียงอยู่ เออ
แน่นมาก โอ้ แล้ว เก็บของไปเลย
เห็นแต่ขี่รถไผขี่รถมันเมียบ้านเนาะ
หันมาเห็นแต่แฟนเลย
มื้อนี้ทีมงานลูกหลานหมู่ข่อยสิมาฮอดจักโมงแล้วมื้ออื่นนี่
น่าจะมี
ได้โทรหากันไปเหรอ
ช่วงแรกบอลนนท์มา เอาที่มีเท่าใดก็จะเฮ็ดก่อนนะพ่อ บ่ให้ได้เสียเวลา
เพราะว่ามันนี่
แต่ว่าหม่องเข้าไป หม่องก็ค่อยไปก็คือ แล่นเลยไฟแดงไปเด้อ แล่นเลยไฟแดง แล่นเลนใน ตรงไปนี่ ไปเลนในอย่างเดียวเลย ไปฮอดไฟแดงบึงกาฬนั่น เลยไปบัดทีนี้ เลยไฟแดงออกไปแล้วไปยูเทิร์นกลับมา ยูเทิร์นกลับมาแล้วชิดออกทางขนาน มันสิเขียนว่าโรงเรียนมหาไถ่ เบิ่งป้ายมหาไถ่ก็ได้
ครับ
นั่นละ แล่นมายูเทิร์นมาปั๊บก็เข้าซอยโรงเรียนมหาไถ่ แล่นเข้าไป ไปตกสี่แยกโรงเรียนมหาไถ่อยู่ซ้ายมือ เลี้ยวไปเห็นถังประปา เลี้ยวซอยนั่นล่ะ บ่ได้แล่นลงไปฮอดโค้งเด้ บ่ เลี้ยวซ้ายเข้าประตู 2 เลี้ยวขวาเลาะเข้ามาบัดทีนี้ มีทีมงานตักแนวกินมาไว้แต่กินพี่น้อง
กินข้าวครับ
ครับ สวัสดีครับ นี่เด้ ผมซื้อเนี่ยมาอ่อมเพี้ยมื้อเช้านี่
เอาหลังใส่
นี่เด้ คือเพิ่นบ่กิน ซิมมึงด้วยนี่ ผู้กินว่า
เออ
ก็ได้หญ้าเอาทีเดียวพอ
เพิ่นตัดหญ้า ตัดหญ้า
เพิ่นตัดหญ้าอยู่หั่นก็เลย
เอาไปติดเนี่ย
ผ้าใบแล้วครับ
ฮะ
ผ้าใบ
ผ้าใบขาดเถอะ
ตำงาไม้หวานนี่ดิ ถนนสองเลนน่ะ
บ่เป็นหยัง เดี๋ยวเฒ่าแก่เพิ่นซื้อใหม่ก็ได้ดอก ภาษาผ้าใบ
เอาบ่ได้ว่าเกิดลูกชายเพิ่นยังอยู่ในเป่าเค้กบ่เนี่ย
ใส่ลูกชายไหน
นี่นั่งเขียว
ลูกแบงค์อะ โอ้ย จะไปเค้กเอาเชิงยังว่ามันบ่กินเค้กไหม
สุขสันต์วันเกิดนะ
มันกินข้าวได้มื้อนี้จะมาบ่ทันติ
กิน มันกินแต่เมื่อคืนนี่ล่ะ
มื้อนี้มันก็กินเนี่ย มันกินออกไปเดี๋ยวนี้
ไปเนี่ยเป็นแต่อ้วนไปไหนอยู่
ซื้อแต่น้ำโค้กมาให้มัน มันว่ามื้อละ 4 ขวด
ค่าตัวบ่ต้อง
4 ขวด 2 ลิตรเด้อ บ่แม่น 4 ขวดลิตรเด้ 4 ขวด ขวดละ 2 ลิตร
เป็นไงเฮ็ดแล้ว
เรียบร้อย ยังอยู่อันหนึ่ง พอไปตรวจอยู่มื้อหนึ่ง มึงเห็นบ่บอดเส้นหนึ่ง มันแตกอยู่หั่นอันหนึ่ง ก้อนที่สอง เดี๋ยวตั้งขาย่าง พันคอมัน
นำหาพ่อมันเลยเนี่ย ไปเล่นเล่นดูทั้งหัวกูล่ะ
เออ
ไอ้ตองนั่งร่องกล้องนั่นเนี่ย ขึ้นมาได้
ไปถึงสองแล้วดิ ไปเล่นเล่น
เออ ไปเล่นไสล่ะ ไปเล่นครัว
เล่นครัวกูล่ะ
แม่ง ข่อยบ่ทันได้เมี้ยนมีดข่อยตัวละบัดนี้ เมี้ยนไป
นั่นหายเลยพ่นสีไว้ ก็ซื้อไปหมดก้อนหนึ่ง
500 ดิขึ้นเนี่ย เนี่ย โอ้ เดี๋ยวตามหัวมาไล่แจ้งดีดูเด่นดิ
นี่
ซื้อไปรอบนึงอะ ไปแล่นเล่นอยู่บ้านสองรอบ
เอาลงไปล่างแล้วก็เร็วขึ้น
เอาบอล ข่อยบ่ทันเมี้ยนมีดข่อยเด้เนาะ
นั่นแหละ แม่นครับ
ไปเด้อ ขอน้ำเขียงเนี่ย เขาจะมาอย่าง
ขอใหม่เด้อ
มื้ออื่นไปขอใหม่อีกเนาะ ไปขอบีบแล้วไว้เมื่อวานนี่ เมื่อยมื้อเช้าบ่ได้ เพิ่นคือยิ้มเบิ่งเฮาอยู่ไกลเนี่ย เออ คันยืน คันจอดจังซี่น่ะยิ้มดีใจอยู่ คันจอดเบิ่งซื่อๆนี่เสียวหลัดสันหลังบับโลด
เดี๋ยวเบิ่งแบบตาเขาคงของยังไง
ประเดี๋ยวของไม่เพิ่นเฮ็ดมาเมื่อกี้เนี่ย บัตรตัวนั้น ประเดี๋ยวของมัน
มื้อเช้างบหน่อย งบ 600 หนึ่งก็เลยเฮ็ดอูเพียบัดนี้ ซื้อ 600 แต่ว่าแถมมาอีก 700 มานะ เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อย ได้นอนดีพี่น้องครับ หม่องพักหม่องเซา มาคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ซะก่อนพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้สำบายดีพี่น้อง
ยังบ่บุ
ยังบ่